สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ
สวัสดีค่ะ
The Re Report
อยู่กับดิฉัน สุพิตาจริยะเมธานนท์
และอยู่กับดิฉันโสมิตาเจริญจานนท์
ค่ะไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ ฝูงปลวกเดินขบวนประท้วงใบก้อน แจ้งไม่มีที่อยู่แล้ว
หอยเชอรี่แจ้งจับชาวนาข้อหาบุกรุกที่ทำกิน
พระภูมิเจ้าที่วอนชาวบ้านที่มาแก้บนงดหัวหมูเกรงโรคอ้วนกำเริบ ขอบคุณการสนับสนุนจาก แป้งตางูจงอางเพียงขั้นทาที่ไข่บางๆ ก็เย็นสะท้านไปทั้งพวง
และสนับสนุนโดยแป้งพับโกกีตบให้เนียนตบให้เด้งต้องแป้งพับโกกี
น้ำตาลตาหวานหยดย้อยใส่มากใส่น้อย ก็ไม่หวานเหมือนเดิม
และสนับสนุนโดยเครื่องบินแอร์ไลน์ถึงก้นกระสายคุณไม่ตายเพียงลำพัง
ยาสีฟันตาฤาษีกินมาเฟืองใช้อย่างต่อเนื่องใช้แล้วฟันไม่เหลืองยินดีคืนเงิน
และสนับสนุนโดยเจเต็มสิวอีโกน่าใช้เพียงหนึ่งสัปดาห์จากสิวบนหน้าจะกลายเป็นรอยแผลเป็น
ติดตามพวกเราได้ที่ ดอท วี เอ็น ดอท กัม ดอท คอม
และเบอร์โทรศัพท์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก และ สอง สี่ แปด
จบข่าวเช้าเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ